สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีอีกแล้วนะคะ วันนี้หนูมีชุดเซตมาแบ่งปันนะคะ วันนี้ 5 ต้นให้ไป 250 บาทนะคะ วันนี้จะมีลูกไม้เข้าไปอยู่ในเซตด้วยนะคะ ใครสนใจก็ลองเลือกชมก่อนได้นะคะ วันนี้มีมาทั้งหมด 10 ชุดนะคะ 250 บาทนี่คือรวมส่งเรียบร้อยนะคะ ส่งฟรีนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางแจ้งหนูได้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่ๆมากๆเลยนะคะ ที่มาสั่งซื้อในคลิปก่อนๆนะคะ ถ้าพี่บางท่านไม่ทันต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาเรื่อยๆนะคะ หรือว่ามีชุดเซตมีลูกไม้ หรือว่ามีไม้มีชื่ออย่างนี้นะคะ หนูฝากติดตามมาด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะคะ เวลาหนูลงคลิปใหม่ๆ จะได้เข้ามาชมเป็นคนแรก ๆนะคะ ช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ หล่อน้ำต้นไม้เยอะๆได้เลยนะคะ แล้วก็รดน้ำบ่อยๆนะคะ เพราะว่าหน้าดินมันจะแห้งนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวหนูจะพาไปดูนะคะ ว่าแต่ละชุดมีอะไรบ้างนะคะ วันนี้สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะมาดูที่เซตแรกนะคะ ตรงหน้าหนูเลย มีมะควาลังสรรค์1ต้นนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้นะคะ ลูกไม้นี่ค่ะ เริ่มกัดสีแล้วนะคะ นี่สวยเลยนะคะ เป็นกอนะคะ ดู นี่ค่ะ แล้วก็จะมียังไม่หมดนะคะ มีสาวสันกำแพงนะคะ สาวสันกำแพง1ต้นนะคะ อันนี้จะเป็น ตับขุนช้างขุนแผนนะคะ ชื่อคมขวานเขียวนะคะ ต้นใหญ่แล้วนะคะ นี่ค่ะเผื่อใครชอบนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นลูกไม้นางกิรินีนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วค่ะ นี่สวยเลยนะคะ อันนี้เป็นเซตแรกนะคะ เซตที่1ค่ะ ต่อไปเซตที่2นะคะ ให้ดูภาพรวมก่อน เซตที่2มีท้าวฮิรันพนาศูนย์นะคะ ป้ายมาแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีรัตนพลนะคะ เดี๋ยวเอาท้าวฮิรันหลบแป๊บหนึ่งรัตนพลนะคะ ทรงสวยมากนะคะ อันนี้เป็นบอนเก่านะคะ ใบดกใบเข้มค่ะ มีกำแพงแสนนะคะ1ต้นนะคะรากทะลุกันหมดแล้วนะคะ นี่ แล้วก็จะมีสีปาดนะคะ1ต้นสีปาดค่ะ นี่เริ่มกัดชมพูมาแล้วด้วยนะคะ สวยเลยใบยาวนะคะ อันนี้จะเป็น แคนเบอรี่นะคะแคนเบอรี่สตาร์นะคะ นี่นะคะหนูได้มาในนามนี้นะคะ สวยมากหนูซื้อมาแล้วก็มาผ่าทำจำนวนเพิ่งได้ขายรุ่นนี้เลยค่ะ เพิ่งได้แบ่งนะคะ แล้วก็จะมีมันเป็น2ต้นคู่นะคะ อีกต้นหนึ่งเป็นซูสีไทเฮานะคะ ก็ให้ไปเลยต้นคู่เลยนะคะ คุ้มมาก นี่อันนี้เป็นเซตที่2นะคะ เซตที่2ต่อไปเซตที่3นะคะ ให้ดูภาพรวมก่อนนะคะ มีแคนเบอรี่สตาร์1ต้นนะคะ นี่สวยนะคะ หน้าเขาจะแบบนี้ค่ะ หยักๆแบบนี้นะคะ หน้าทรงใบคล้ายๆพวกไก่นะคะ เม็ดสีออกชมพูแดงๆนะคะหยักสวยดีนะคะ แล้วก็จะมีกวนอูนะคะ1กอ อันนี้เหมือนจะมี2ต้นคู่นะคะ กวนอู มีกำแพงแสนนะคะ1ต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นจังหวัดสงขลานะคะ นี่ค่ะ1ต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะหนูมีอันนี้เป็นยักษ์ปักหลั่นที่เขาหลุดป้ายนะคะนี่ค่ะก็เอามาจัดเซตให้ด้วยนะคะเผื่อใครอยากได้มีไม่เยอะค่ะยักษ์ปักหลั่นปกติราคาสูงอยู่นะคะ350ที่หนูขายอยู่นะคะอันนี้มัน ไม่ป้ายนะคะก็เลยให้ไปในเซตด้วยนะคะเซตที่3ค่ะ เซตที่4นะคะเซตละ250ทุกเซตเลยนะคะก็วันนี้ไม่มีสำรองเหมือนเดิมนะคะถ้าวันไหนมีลูกไม้เข้ามาอยู่ในเซตจะไม่มีสำรองนะคะเพราะลูกไม้มันจะมีแค่ต้นเดียวหนึ่งเดียวเลยนะคะอันนี้เป็นจังหวัดสงขลา1ต้นนะคะมีเทพโสธรแผงนะคะ แผงนะคะไม่ชมพูนะคะ1ต้นแต่ลายเขาสวยนะคะเป็นบอนนะคะทรงพุ่มๆมีแข้งด้วยนะคะ แล้วก็ตาละแม่กุสุมา1ต้นนะคะสวยมากใบแข็งนะคะอันนี้ตั้งกอสวยนะคะตาละแม่กุสุมา อันนี้เป็นแววมายุราค่ะ1ต้นนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะเป็นลูกไม้กัดสีนะคะ นี่ หนูตัดใบมันทิ้งไปบ้างนะคะเพราะว่ามันเป็นใบแบบว่าใบไหม้นิดนึงนะคะก็เลยตัดทิ้งกลัวมันลามนะคะ ไม่ใช่กลัวมันลามนะคะมันเป็นตากแดดมานะคะนี่แต่ว่าตรงนี้มันสวยตรงที่ว่ามันมีใบไผ่กออยู่เลยนะคะโคนต้นถ้าใครสนใจก็อยู่ในเซตที่4นะคะคุ้มมากเลยนะคะเดี๋ยวใบอันนี้มันก็แตกขึ้นมาใหม่นะคะใบไผ่คือสวยมากนี่ค่ะ เป็นกอๆเลยนะคะเซตที่4ค่ะ ต่อไปเซตที่5นะคะเซตที่5ก็ นี่ค่ะภาพรวมประมาณนี้นะคะมีสุโขทัย2นะคะ1ต้นนะคะใบยาวเดี๋ยวขออนุญาตเอาออกก่อนนะคะมันพันกับต้นอื่นไก่มงคล1ต้นนะคะไก่มงคลหน้าชมพูนะคะแล้วก็จะมี อันนี้จะเป็นมัคควานรังสรรค์นะคะ1ต้น ยังไม่หมดนะคะมีลูกไม้ค่ะนี่ สีประมาณนี้นะคะในเริ่มกัดชมพูแล้วนะคะเปิดสวยมากแล้วก็มีลูกไม้ต้นนี้เป็นฟอร์มกอนะคะกัดสีแล้วด้วยนะคะเริ่มกัดแล้วมีหลายหน้าในหนึ่งกระถางนะคะนี่ค่ะ มีหลายแบบนี่กอแน่นเลยนะคะต้นใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้อยู่ในเซตที่5ค่ะ ต่อไปนะคะเซตที่6นะคะเซตที่6ก็จะมี มีบอนเก่านะคะ1ต้นนี่ค่ะพุ่มสวยเลยใบดกนะคะตัวนี้แล้วก็จะมีแต่ละแม่กุสุมา1ต้นนะคะ มีกัลยา1ต้นค่ะมีอันนี้เป็นสุโขทัย2นะคะ1ต้นอันนี้นะคะ หนูไม่แน่ใจชื่อนี่ค่ะ ไม่ทราบชื่อแล้วกันนะคะกลัวบอกไปแล้วผิดนะคะ1ต้นต้นใหญ่มากนะคะเซตที่6ค่ะ250 บาททุกเซตเลยนะคะมีเก็บปลายทางนะคะใครสนใจก็โทรมาที่เบอร์ 0642824363 ได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครมีไลน์ก็ทักไลน์ได้เลยนะคะ ต่อไปเซตที่7นะคะเซตที่7อยู่ตรงนี้เองนะคะ เซตที่7ก็จะมีอันนี้เป็นกระแจจันนะคะเริ่มกัดแล้วนะคะ นี่เริ่มกัดแล้วกระแจจัน ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมด อันนี้เป็นพญาพันวัง เดี๋ยวหนูแป๊บหนึ่งนะคะ แยกออกมาจากกันค่ะ มันพันกัน ลมก็มาอ่ะค่ะ ขออนุญาตรวบใบไปเลยนะคะ ลมกำลังมาเลยนะคะพญาพันวังหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นไก่มงคลนะคะหนึ่งต้น ยังไม่หมดนะคะ อันนี้เป็นแคนเบอรี่สตาร์นะคะหนึ่งต้นเลย สวยนะคะอันนี้หนูชอบดี สวยดีนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นเจ้ากรุงอังวะนะคะหนึ่งต้นนี่ค่ะ เซตที่7นะคะ ต่อไปเป็นเซตที่8นะคะ เซตที่8ก็จะมี อันนี้เป็นเทพโสธรที่แผงนะคะหนึ่งต้น เดี๋ยวเอาใบล่างออกให้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เทพโสธรแผงหนึ่งต้น มันจะมีแข้งด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีเมฆพับหนึ่งต้นนะคะ มีกำแพงแสนหนึ่งต้น มีแคนเบอรี่สไตล์หนึ่งต้นนะคะ สวยเลย แล้วก็จะมีลูกไม้กัดสีชมพูแบบนี้ค่ะ กัดสวยเลยนะคะหนึ่งต้นนะคะ อยู่ในเซตที่8นะคะ เซตที่9นะคะ นี่ มันจะมีกอนี้แต่ว่าใบมันจะมีตำหนินิดนึง ขอบใบมันกรอบนะคะ คือมันโดนแดด มันโดนไอร้อนเยอะเกินไป แต่ว่าที่หนูเอามาเพราะว่ามันสวยดีนะคะ กอมันแน่นนะคะ เดี๋ยวพาดูทีละต้นนะคะ ก็อันเซตที่9นี่จะมีหนุมานจองถนนหนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะหนุมานจองถนนเริ่มกัดสีมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมีนี่เลย โอ้มองไม่เห็นนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง กัลยานะคะ นี่กัลยาหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะมีนี่ค่ะท้าวหิรัญพนาศูนย์นะคะหนึ่งต้นเริ่มป้ายมาแล้วค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ยังไม่หมดอันนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็น ยอดมงกุฎที่เขาไม่ด่างนะคะหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นลูกไม้ที่หนูบอก คือต้นมันสวยมากนะคะ ต้นใหญ่มากเนี่ยค่ะ เม็ดมันสวยเลยนะคะ นี่ แล้วก็กอใหญ่นะคะ นี่ดูกอนะคะหนึ่งต้นนะคะ ก็อยู่ในเซตที่9นะคะ เซตที่9มีตำหนิหนึ่งใบเนี่ยค่ะ ใบนี้หนึ่งใบ นะคะ มันร้อนนะคะ ช่วงนี้เซตที่9ค่ะ ค่ะเซตสุดท้ายนะคะ เซตที่10นะคะ เซตที่10ก็จะมีบ่อเงินหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็จะเป็นรัตนพลหนึ่งต้นนะคะ ยังไม่หมดนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยล้างกันแล้วนะคะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวไปหัก นี่ อันนี้เป็นพรเจ้าสัวหนึ่งต้นนะคะ ด่างมาแล้วนะคะ นี่เลย แล้วก็จะมีอันนี้เป็น กัลยานะคะหนึ่งต้นกัลยาค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้สีขาวนะคะหนึ่งต้นนะคะ ให้ไปด้วยเลยนะคะ ลูกไม้สีขาว มีพี่ๆถามกันมาเยอะนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยมีนะคะ นี่ โอเคนะคะ อันนี้เป็นเซตที่10ค่ะ ค่ะวันนี้ก็ครบทุกเซตแล้วนะคะ วันนี้มีมา10เซตเซตละ250 บาทนะคะ ใครสนใจเซตไหนก็จดไว้ได้เลยนะคะ หรือว่าจดสำรองไว้ด้วยก็ได้นะคะ เผื่อว่าเซตที่เราชอบเราไม่ทันนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากที่เข้ามารับชมนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ร้อนนะคะ ไม่รู้ว่าบางที่ฝนตกหรือเปล่านะคะ บ้านหนูไม่ตกเลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ลมก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเก็บต้นไม้ก่อนค่ะ